ต้อนรับเข้าสู่นะฮะคอร์สสรุปนะฮะ เขาเรียกว่าคอร์สที่เราจะเตรียมตัวเพื่อสอบ 9 วิชาสามัญนะครับน้องลงเลข 1 หรือเลข 2 หรือลงคู่ ลงคู่ปะ ไม่ที่มันลงแบบเป็นเลขอันเดียวเลยที่มันเป็นของวิทย์คณิตของเราใช่ไหมนะครับก็คือเป็นเลขตัวเต็มนะฮะส่วนถ้าเป็นเลขของที่มันสอบสายศิลป์เนี่ยมันจะเป็นเลขที่ออกไม่กี่บทนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะฮะเนื่องจากว่า วิชาสามัญเนี่ย มันออกแค่กี่ข้อรู้ไหม30แล้วสอบกี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงมันสอบ2 ชั่วโมงซึ่งพี่สอบปีที่แล้วปรากฏพี่เหลือครึ่งชั่วโมง คือพี่ทำเสร็จก่อนตั้งแต่ชั่วโมงครึ่งแล้วพี่รู้สึกว่ามันใช้เวลาไม่นานแต่นั่นคือพี่ ไม่ใช่น้อง ความรู้สึกของพี่คือมันไม่เหมือนแพทที่ว่าทำจนวินาทีสุดท้ายแต่นั่นเป็นเพราะว่าข้อสอบวิชาสามัญถูกออกแบบมาให้ทำไม่ต้องเสียเวลาแต่ต้องรู้ว่าเมื่อเจอโจทย์แล้วทำไม ต้องทำได้แล้วต้องทำยังไงคือมันปัญหามันอยู่ที่ว่าเจอแล้วรู้เหมือนพี่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เจอแล้วรู้เนี่ยมันมาจากความชำนาญในการที่เราฝึกอะไรอยู่แล้วฝึกทำโจทย์ ข้อสอบวิชาสามัญจะแบ่งเป็น2ส่วนฟังดีๆนะมันจะมีโจทย์อยู่2แบบแบบที่1เป็นโจทย์สไตล์แบบ ท่องมาคือ pattern อย่างเงี้ยเจอปุ๊บรู้เลยเข้าใจไหม2คือโจทย์ที่เป็นสไตล์ที่ unseen unseen คือไม่เคยเจอแล้วต้องแก้ปัญหาณตอนนั้นเข้าใจไหม ทีนี้ไอ้โจทย์ unseen เนี่ยมันจะต้องเกิดจากการที่เราทำโจทย์ไปเยอะๆแล้วเราจะฝึกการแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองพี่ช่วยน้องได้ตอนแรกก็คือโจทย์ที่เป็นสไตล์ท่องมาก่อนเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคัดโจทย์ที่มันสไตล์ชอบท่องมาเนี่ยอยู่ประมาณ2ชุดแรกชุดที่หนูได้ไปเป็นชุดที่เท่าไหร่ ชุดที่1เราจะเรียนอย่างเงี้ยหลายชุดแต่ตอนนี้2ชุดแรกจะเป็นโจทย์สไตล์แบบ pattern คำว่าโจทย์ pattern เนี่ยนะครับมันเป็นโจทย์ที่เราจะต้องจำรูปแบบสไตล์อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะออกวนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะพี่คัดมาประมาณ9บทนะครับ9บทมาให้แต่เนื่องจากวันนี้เราเรียนวันแรกนะฮะก็ยังไม่ครบหรอกเราต้องเรียนไปเรื่อยๆนะฮะงั้นเราก็เริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะฮะโจทย์สไตล์ที่มันเป็น pattern เนี่ยพี่แยกเป็นหัวข้อให้น้องดูแล้วหัวข้อแรกคือเรื่องอะไร x อะไร x โบล็อกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมาดูเรื่อง x โบก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับข้อที่1เนี่ยมันจะเขียนว่า3บวกด้วย3ส่วน8ยกกำลังด้วย 3x เท่ากับ16ส่วน81ต่อพี่ก่อนเลย1 2 3ทางซ้ายเนี่ยในวงเล็บเราสามารถกระจาย 3x เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ถ้าใครกระจายผิดเพราะเครื่องหมายเป็นอะไรครับบวกเราสามารถทำแค่เอาเลขบวกกันก่อนจริงไหมต่อพี่ก่อนเลย8ตรงนี้คอรนอเป็น8 8 3เท่าไหร่24บวก3เป็น20อะไร27งั้นตอนนี้ข้างในเขียนไปก่อนเลย27ส่วน8เอามาเลยครับ นี่ต้องรวมข้างในให้เสร็จก่อน พอเป็น27ส่วน8พี่ถามโง่ๆเลยเลขนี้สวยยัง ยังถ้าสวยคือต้องเลขทำไมกว่านี้ น้อยกว่านี้27หนูจะทำเป็นเลขอะไรถ้าให้เลือก3กำลังเท่าไหร่3ขอบใจนะแล้ว8อ่ะ2กำลัง3งั้นแปลว่าตรงนี้พี่สามารถทำเป็น3ส่วนใครได้3ส่วน2ทั้งหมดกำลังอะไร3แต่คำถามคือข้างนอกมันมีซ้อนอะไรอยู่ 3x จริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น3ส่วน2ยกกำลังด้วย3แล้วก็ซ้อนด้วย 3x ซึ่งหลายคนถ้าเรียนยกกำลังมาจะรู้ว่า 3x กับ3ต้องทำอะไรกัน คูณได้กี่ x 9x ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็น3ส่วน2ยกกำลัง 9x เนี่ยต้องฝึกพวกนี้คล่องก่อนงั้นโจทย์ pattern เนี่ยเป็นโจทย์ที่เราทำบ่อยๆแล้วมันจะชินนะฮะซึ่งพอน้องเคลียร์ตรงนี้เสร็จคำถามข้างขวา16ส่วน81สวยยัง ยังก็ต้องทำให้เป็นเลขอะไรเหมือนกัน น้อยเหมือนกันแล้วเลข16อะไรน้อยห้ามตอบ4นะ4ยังไม่น้อย2 2กำลังเท่าไหร่2กำลัง4เอาแล้ว81ไม่เอา9นะ3กำลัง4เพราะมัน99ใช่ไหมก็3 4ตัวจริงไหมแสดงว่าตรงนี้เราก็แปลงเป็น2ส่วน3กำลังอะไรครับ4แล้วเราก็จับตัวยกกำลังเทียบกันเลยจริงไหมแล้วก็ผิดครับ มองอะไรเห็นหรือเปล่ามันแกล้งอะไรอยู่ มันสลับเศษส่วนใช่ไหมงั้นตัวนี้มัน3ส่วน2ใช่ไหมอันนี้มัน2ส่วน3ใช่ไหมน้องต้องเปลี่ยน2ส่วน3ให้เป็น3ส่วน2ก่อนคำถามคือถ้าน้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น3ส่วน2กำลังที่เคยเป็นบวกต้องกลายเป็นอะไร เป็นลบไม่ใช่เศษส่วนนะบางคนมีนะกลับตัวนี้ตรงนี้เขียน1ส่วน4ผิดนะฮะต้องเป็นลบอะไร ลบ4ใช่หนูต้องกลับตรงนี้เป็นลบ4แล้วหนูก็จับเทียบได้เลยจบข้อนี้เองนะครับงั้นข้อนี้เราก็จับ 9x เท่ากับลบอะไร ลบ4นะครับซึ่งพอน้องจับ 9x เท่ากับลบ4เสร็จแปลว่า x ของน้องก็คือลบอะไรนั่นเองลบ4ส่วน9เชิญนะครับเรียบร้อย นะครับ งั้นโจทย์ pattern นี้ทำให้บ่อยๆนะครับเราจะชินกับมันนะครับอ้าวผ่านข้อแรกนะครับเสร็จแล้วไปดูข้อที่2นะครับข้อ2เนี่ยถ้าใครเคยทำน่าจะคุ้นนะครับถามหน่อยว่าไอ้ตัว2กำลัง 3x บวก1ตัวแรก บวกกับตัวลบกับตัวที่2แล้วก็บวกกับตัวที่3มันสามารถเอายกกำลังมารวมกันเป็นก้อนเดียวเลยได้ไหม ได้ไหม เนี่ยเอาอย่างเงี้ยเอาไอ้ตัวข้างบน 3x บวก1ไปรวมกับ 2x ได้ไหม ดูน้องลังเลนะไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเครื่องหมายลบไม่สามารถรวมได้เข้าใจไหมฮะถ้ารวมไม่ได้เนี่ยแปลว่าหนูก็เอาตัวนี้รวมกับตัวนี้ไม่ได้จริงไหมงั้นจำไว้นะเวลาเจอยกกำลังมีเครื่องหมายบวกกับลบตรงนี้เขียนไปเลยว่ารวมกันไม่ได้ ตรงนี้เขียนไปเลยว่ารวมไม่ได้ หนูไม่มีสิทธิ์รวมยกกำลังกันใครก็ตามที่รวมยกกำลังนี่ผิดเลยถ้ารวมไม่ได้งั้นเราจะทำยังไงได้มองพี่ถามหน่อยมันมี x เหมือนกันไหม มีเหมือนกันใช่ไหมถูกป่ะทีนี้พี่ถามหน่อย 3x บวก1แยก1ได้ไหม ได้แยกเป็น2กำลัง 3x กับ2กำลัง1ใช่ไหมเขียนไปเลยงั้นหนูต้องเขียนเนี่ยเป็น2กำลัง 3x กับ2กำลัง1นี่จบ pattern เนี่ยต้องคุ้นมากนะฮะเสร็จแล้วไอ้ตรง 2x ตรงกลางไม่ต้องมายุ่งกับมันเพราะมันมีแค่ 2x ตัวเดียวมันไม่ได้บวกหรือลบเลขอะไรก็ตาม ตัวสุดท้ายแยกเป็น2กำลังอะไรตะโกนมาดังๆ2อะไร2กำลัง x กับ2กำลัง3ถูกต้องทีนี้พี่เชื่อว่าหลายคนน่าจะวงแบบพี่เป็นแล้วนี่เคยคุ้นๆอย่างนี้ไหม เขาเรียกสมอะไร สมมุติตัวแปรนะครับอ้าวดีครับสมมุติตัวแปรให้ใครเป็น a ครับที่เราชอบใช้ ให้ตัวน้อยสุดเป็น a ใช่ไหมแล้วถ้าตรงนี้เป็น a นะระวังนะนี่มัน 2x ใช่ไหมข้างบนต้องเบิ้ลเป็นกำลังอะไรกำลัง2ถูกต้อง a กำลัง2แล้วตัวนี้ต้องเป็น ใช่เนี่ยโจทย์แบบนี้หนูต้องคุ้นเขาเรียกโจทย์ pattern นะฮะซึ่งข้อสอบ O-NET เอ้ยไม่ใช่ O-NET PAT ล่าสุดก็จะมีอย่างเงี้ยหนึ่งข้อไอ้ที่มันสมมุติตัวแปร โจทย์อย่างเงี้ยชอบออกมาเอาชีตข้างหน้าด้วยนะครับอันนี้ใช้ชีตต่างหากนะครับหยิบชีตข้างหน้าด้วยนะครับใครยังไม่ได้ชีตมาหยิบชีตข้างหน้าด้วยนะครับเอาชีตข้างหน้าด้วยคนละชุดคนละชุดนะครับ อ้าว พอเราสมมุติตัวนี้เสร็จข้างหน้าจะเป็น 2a กำลัง3เขียนไปเลย 2a กำลัง3แล้วก็ลบด้วย 17a กำลัง2แล้วก็บวกด้วย2กำลัง3ได้เท่าไหร่โทษ 8a ใช่ไหมคะโอเคใส่ไปนะอันนี้ได้ 8a เท่ากับ0เริ่มรู้สึกว่าสมการดูทำไม ดูดีขึ้นแล้วดึงใครออกเลย ดึง a เพื่อจะได้เหลือกำลัง2แยก factor จริงไหมนี่แหละ pattern ที่เรารู้จัก นะครับมันจะเป็น 2a กำลัง2ลบ 17a บวก8ยิ่งเจอก็ยิ่งรู้สึกว่าพี่มันเดิมๆก็ต้องทำให้แม่นเดิมก็ดีรู้อย่างนั้นก็ดีแยกได้กี่วงเล็บ2วงเล็บนะฮะอันหนึงก็จะเป็น 2a ถ้ายังไม่คล่องก็เขียนนี้ก่อนอีกอันหนึงก็เป็น a ข้างหลังก็มองว่า8จะแยกไหมถ้าไม่แยกก็เป็น1กับ8จริงไหมก็ต้องดูตรงกลางตรงกลางต้องการ17ก็แสดงว่า1กับ8ดีสุดนะฮะที่1กับ8ดีสุดเพราะว่าใกล้คูณใกล้ได้ a ไกลคูณไกลได้16ก็จะเป็น17แต่มันต้องติดอะไรทั้งคู่คะติดลบทุก นะครับ คำถามถึงแยกเป็น2วงเล็บแต่ a มีทั้งหมดกี่ตัว3ตัวเข้าใจใช่ไหม3ตัวมีใครมั่ง a เฉยๆ0เศษ1ส่วน2กับเลข8เขียนให้ครบนะขายไปตัวหนึ่งนี่มึงชีวิตมึงดับศูนย์เลยนะมึง a เป็น0 1ส่วน2กับ8สิ่งที่แก้ไขได้คือปัจจุบันไม่ใช่อดีตงั้นเลิกคร่ำครวญถึงข้อสอบ PAT รอบที่ผ่านมา บางคนยังเพ้อเจ้อไม่เลิกนะพี่เจอบ่อยใน inbox นะ <laughs> มึงไม่ต้องร้องอีหากูรำคาญไม่ต้องคร่ำครวญแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ที่ทำได้คือตอนนี้ที่เรากำลังจะเตรียมตัวสอบ7วิชาสามัญ9วิชาสามัญเนี่ยต้องเตรียมตัวตอนนี้นะครับแล้วค่อยว่ากัน